สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วคลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตานะครับผมในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับย้ำกันเข้าไปอีกดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามีคอมเมนต์รูปดวงพิมพ์มานะผมบอกว่าเมื่อไหร่หมอซันจะทำเกี่ยวกับรวยรวยๆนะครับทางด้านเรื่องโชคลาภเงินทองจริงๆแล้วหมอซันก็นั่งคิดนะนั่งดูพิจารณาเกี่ยวกับ คอมเมนต์อันนี้สำคัญมากนะครับคอมเมนต์ตรงนี้นะผมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการสิ่งใดครับเขาไม่ได้ต้องการสิ่งใดเขาไม่ได้ต้องการว่าจะต้องเป็นไปตามนั้นนะแต่เขาต้องการเพื่อมีกำลังใจ นะครับอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นหมอซันก็เลยเปิดไพ่ย้ำดูดูดูดวงชะตาว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือไม่นะครับแล้วเปิดขึ้นมาดูดวงชะตาเนี่ยโดยการย้ำย้ำทำนายโดยไพ่เนี่ยมันเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับดวงชะตาเจ็ดสิบสองล้าน นะครับผมเทวดาจะมานำประทานโชคให้แก่ตัวท่านนะครับท่านเชื่อหรือไม่นะครับเชื่อหรือไม่เชื่อหรือไม่ก็ตามนะครับนะครับขอให้ท่านรับพลังบวกไว้ก่อนนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตานะครับผมเรามาย้ำดวงชะตาโดยการเปิดไพ่นะครับผมนะครับจะเป็นยังไงก็ตามนะครับเราต้องรับพลังบวกไว้ก่อนนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดแก่ตัวท่านถ้าท่านเป็นคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจยิ่งมีสามจุดยิ่งบ่งบอกถึงความแรงเป็นอย่างมากนะครับเราเชื่อไปตามตำรานะครับผมนะครับขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตานะครับขอให้คำทำนายนี้เกิดความแม่นยำที่สุดนะครับผมเรามาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกันในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยไหมนะครับในเดือนมกรานะครับดวงดวงชะตาโดยรวมต้นปีนะครับผมมกรากุมภามีนาเมษาดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับเชื่อไปตามไพ่นะครับดวงชะตานะครับอาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณนะครับก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะผ่านพ้นปีนะครับแต่หมอซันเชื่อนะว่าท้ายปีดวงชะตาของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจจะดวงเปิดนะครับแต่มันต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภแล้วกันนะครับน่าจะเป็นเรื่องทุกขลาภอย่าไปซีเรียสกับมันมากมายนะครับเพราะเพราะฉะนั้นถามว่าหนักไหมก็ดูรูปเอาเองครับมีดปักตรงกลางตัวเยอะแยะไปหมดสิบดาบเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแน่นอนนะครับสิ่งสิ่งไม่ดีนะครับผมให้มันมาลายหายไปสิ้นนะครับดวงชะตาท่านต้องเปิดจริงหรือไม่เปิดไพ่ดูนะครับอ้าวเริ่มมีเกี่ยวข้องเกี่ยวเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านนะครับพลิกชะตาชีวิตนะครับพลิกชะตาชีวิตสมหวังดังใจหมายนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วไม่เชื่อรอดูสิไม่เชื่อรอดูนะนะครับไล่เหตุการณ์กันต่อนะครับผมนะครับไพ่ Devil ขึ้นมาเลย <laughs> ต้นปีต้นปี Devil เราเชื่อไปตามไพ่เพราะฉะนั้นเราไม่ข้ามแล้วนะครับเราไม่ข้ามแต่ส่วนมากหมอซันเปิดไพ่ไม่ดีขึ้นมานะครับผมหมอซันจะบอกว่าคุณจะก้าวผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับคุณจะก้าวผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความอิจฉาริษยาให้ร้ายเพราะฉะนั้นต้นปีท่านอาจจะดีเกินไปจนใครหมั่นไส้ นะครับใครบางคนรู้สึกหมั่นไส้เหลือเกินไอ้บุคคลคนนี้นะครับผมทำอวดทำเบ่งหมั่นไส้มันเหลือเกินนะครับไพ่ Devil เกิดขึ้นเราเชื่อไปตามไพ่นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอาจจะต้องหนักอกหนักใจนะครับทำตัวลำบากเหลือเกินจะทำรวยก็ไม่ได้ จะจนมันก็ดูถูกจะรวยมันก็หมั่นไส้จะเอายังไงกันแน่วะ จะเอายังไงกันแน่วะเหนื่อยแล้วนะเว้ยเหนื่อยแล้วนะดวงชะตาของคนลายมือกากบาทเป็นอย่างนี้แหละนะครับท่านไม่ต้องพิมพ์มาหาหมอซันเลยว่าหนูว่าลายมือกากบาทไม่ร่ำรวยสักทีเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ลายมือกากบาทบ่งบอกถึงการยืนหยัดด้วยตัวท่านเองครับ นะครับเส้นที่วิ่งมาบรรจบกันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องที่มงคลแน่นอนนะครับเส้นที่วิ่งมาบรรจบกันไม่ใช่มงคลครับผมแต่ว่าเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องแก้ไขปัญหาแต่ว่ามันดันอยู่ตรงกลางหัวใจ มันดันอยู่ตรงกลางหัวใจมันก็เลยบ่งบอกว่าคนคนนี้จะมีอำนาจบารมีวาสนามีความสำเร็จพลิกชะตาชีวิตนะครับผมแปลว่าเรื่องราวที่ไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับใครบางคนใช่ไหมครับนะครับอย่างเช่นนะครับเลขอาถรรพ์นะครับเลขหนึ่งสามอย่างเงี้ยเลขอาถรรพ์ดีสำหรับใครบางคนไม่ใช่เป็นเลขไม่ดีทุกคนต้องกลัวนะครับผมแต่ดีสำหรับใครบางคนในลักษณะธุรกิจเทาๆก็ได้นะนะครับจะหนุนนำดวงชะตาทำให้เจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าใครบางคนนะครับเราไม่ระบุว่าเป็นใครนะเป็นบริวารเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเราไม่ระบุนะครับผมเป็นใครก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามีใครบางคนที่นะครับทำต่อหน้าดีสารพัดดีตบหัวแล้วลูบหลัง <laughs> ตบหัวแล้วลูบหลังทำไปเถอะทำไปเถอะเดี๋ยววันนึงเองจะรู้สึกนะครับเทวดาเข้าข้างหนุนนำดวงชะตาของคนลายมือกากบาทมีอยู่นะครับบางคนไม่เชื่อเรื่องเทวดามีคอมเมนต์มานะครับผมแต่ว่านะครับหมอท่านก็เชื่อตามที่ครูบาอาจารย์นะ นะครับที่กล่าวไว้นะครับและในตำรากล่าวไว้ว่าเทวดานั้นอยู่ตามเลือกเลือกสวนต้นไม้นะครับไม่ว่าจะอยู่ศาลพระภูมิก็มีนะครับเราเชื่อไปตามนั้นนะเราเชื่อไปตามนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องคิดว่าสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นจะมาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งมี X ตรงกลางหัวใจนะครับยิ่งมี X ตรงกลางหัวใจนะครับดวงชะตาการงานการเงินจะรุ่งโรจน์สำเร็จโชคลาภเงินทองล่ะ นะครับโชคลาภเงินทองเหมือนกับท่านผ่านอุปสรรคมาเยอะนะครับอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการท้อแท้ใจนะ นะครับมันการถดถอยนะครับไม่ใช่ส่องไฟแสงสว่างหาอะไรอยู่ไม่ใช่นะมันเป็นการหยุดนะครับหยุดท้อแท้ใจในดวงชะตารู้สึกมันท้อถอยเหลือเกิน มันไม่มีกำลังฟังคลิปหมอซันครับฟังคลิปหมอซันอย่าฮึกเหิมบอกไว้ก่อนฮึกเหิมนะครับผมแล้วเรามาสวดคาถานะครับตะกรุดหนังเสือนะครับเสือเพื่อคำราม นะครับผมอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับสวดให้มันฮึกเหิมนะครับให้ฮึกเหิมในตำราโบราณก็เขียนเอาไว้นะครับผมนะครับสิ่งบางอย่างจะต้องทำดวงชะตาทำจิตใจตัวเองให้ฮึกเหิมมีอำนาจบารมีนะครับท่านต้องฝึกกรรมฐานนั่นเองฝึกจิตใจให้มันฮึกเหิมนะครับไม่ใช่อะไรนิดหน่อยก็ท้อแท้แล้วนิดหน่อยก็กลัวตกใจไอ้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อย่ากลัวครับเราเป็นคนลายมือกากบาทแล้วห้ามกลัวเด็ดขาดนะครับในเมื่อดวงชะตาท่านสื่อกับเรื่องราวลี้ลับ สื่อกับเรื่องราวอาถรรพ์นะครับมันจูนกันติดอยู่นะครับท่านเจออะไรท่านก็ ด่ามันเลยด่ามันเลย แช่งมันเลยนะผมอย่ามายุ่งกับข้านะครับนะครับเองไม่รู้หรือไงนะผมไม่รู้จักข้านะผมเป็นกากบาทตรงนิ้วชี้นะครับแช่งอาฆาตใครพิมาศพังพินาศนะครับผมนะครับแต่ว่าเรื่องบางเรื่องก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเดี๋ยวเจอของจริงก็ นะครับผมนะของจริงของปลอมก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังนะครับดวงชะตาช่วงนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆรู้สึกท้อถอยแต่ว่าอย่าอย่าหมดกำลังใจนะครับฮึกเหิมในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ต้นปีนะครับต้นปีต้องมีพลังฮึกเหิมและกลางปีล่ะกลางปีดวงชะตาเป็นยังไงเปิดไพ่ขึ้นมาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับโอ้โหสมหวังดังใจหมายถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะ รางวัลที่หนึ่งหมอซันต้องตีความว่าเป็น Eight of Pentacles นะครับไพ่หนึ่งเหรียญ นะครับแต่ว่านี่มันไม่ใช่แต่ว่าก็มีเกณฑ์ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย นะครับสมหวังดังใจหมายจะพลิกชะตาชีวิตหน้ามือเป็นหลังมืองั้นต่อแต่นี้ไปอย่าลืมซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดละหนึ่งใบนะครับเปิดขึ้นมาแล้วจะได้แจ็คพอตกับเขาบ้างนะครับถ้าท่านบอกว่าโอ้โหชีวิตไม่มีอะไรดีนะครับผมนะครับท่านกลัว ท่านไม่กล้าเสี่ยงทำอะไรเลย กลัวสารพัดกลัวเลยหลบอยู่ในรู นะครับผมนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับฉันเอาเป็นพนักงานเงินเดือนฉันปลอดภัยที่สุดอันนี้ก็พูดลำบากแล้วใช่ไหมนะครับท่านตั้งสติให้ดีนะบางสิ่งบางอย่างด้วย X กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ใช่ไหมครับ นะครับถ้าท่านบอกว่ากากบาท X ตรงกลางผมเป็นกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ชีวิตโคตรเสี่ยงอยู่แล้วเสี่ยงอยู่แล้วเราจะกลัวอะไร ครับผมชีวิตเคยไปดิ้นอยู่กลางถนนแล้วนะครับอยู่ชายแดนวิ่งหนีกับระเบิดมาแล้วนี่แหละครับคือกากบาทถ้าหมอดูเขาตีความกันอย่างนี้ครับผมชีวิตมันเฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้วรอดพ้นมาแล้วนะครับผมนะครับเจอปัญหาต่างๆนะครับผมเกือบเกือบเกือบไปแล้วเกือบจมน้ำแล้ววันนั้นรอดมาได้ยังไงกากบาท X ตรงกลางหัวใจโกนเฉียดมาแล้วนะมันเฉียดมาแล้วเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอกหักกับแฟนเกือบไปแล้ววันนั้นโอ้โหใจแป้วเลยนะคิดถึงวันนั้น นะครับผมรอดมาได้ยังไงวะเกิดอะไรขึ้น เป็นปกติของอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจแต่ในกลางปีท่านจะสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเชื่อหมอซันเถอะนะครับไม่เชื่อนะครับผมรอดูนะครับผมไม่แม่นคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเลยนะครับผมคอมเมนต์มาบอกหมอซันนิดหนึ่งนะครับดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ก่อนนะครับกดกดไลค์คลิปนี้นะครับผมเพราะหมอซันก็ดูดูจากอ่ากดไลค์นะนะครับกดไลค์นะครับไลค์เยอะเราก็อ๋อมีคนชอบเราเยอะใช่ไหมนะครับไลค์สำคัญก็กดไลค์ให้หมอซันนิดหนึ่ง นะครับดวงชะตาวาสนา นะครับฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วอำนาจบารมีวาสนาในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับยี่สิบเจ็ดล้านนะครับยี่สิบเจ็ดล้านวางไพ่ใบนี้ก่อน ยี่สิบเจ็ดล้านเอ้ายังมีเกณฑ์ตัดสินใจ โอ้ยกำลังลุ้นอยู่กำลังลุ้นนะครับผมถ้าหมอซันเปิดเป็นไพ่หนึ่งเหรียญตีความเลยยี่เจ็ดสิบสองล้านเจ็ดสิบสองล้านทันทีตีความอย่างนี้กำลังลุ้นเนี่ยมันต้องใช่สิ นะครับผมหมอซันจะไม่หยิบขึ้นมาเองนะนะครับต้องสุ่มนะต้องสุ่มนะมันเป็นการเสี่ยงทายอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องนะครับรอนิดนึงแม่เกือบอีกนิดเดียวกำลังลุ้นอยู่สองไพ่ไพ่แรกแฮงแมนนะครับผมไพ่ที่สองเป็นนี่เลยครับผมสองดาบนะครับมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับคิดให้ดีไต่ตองให้ดีดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแล้วนะครับธุรกิจการงานการเงินจะเป็นยังไงอ้าวจะแช่มชื่นประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านที่ตกงานจะได้งานทำท่านที่มีงานทำอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกจะร่ำรวยพลิกชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ประสมเร็จนะครับผมโอ้โห เฮ้ย พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหมอซันได้หมอซันอะไรก็จะขนาดนั้นนะครับจะอะไรจะขนาดนั้นนะครับเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอมันจะดีขนาดนั้น ท่านใจเย็นๆก่อนนะครับใจเย็นๆก่อนเราต้องรับพลังบวกเข้าไว้นะครับผมไพ่สามารถดูทางด้านร้ายก็ได้ด้านดีก็ได้นะ นะครับขึ้นอยู่กับคนดูนะครับท่านที่ดูนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านดูภาพนี้ให้ดี นะครับมันมีความแช่มชื่นมันมีความผสมเด็จเห็นน้ำไหมครับเห็นถ้วยไหมครับ แปลว่าอะไรครับผมเราจะเชื่อไปตามไพ่นะครับผมกลางปีนี้ท่านจะมีความสุขใจ สมหวังได้อะไรดังใจหมายนะครับผมสิ่งที่ท่านวาดวาดฝันไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตนะครับเรื่องอดีตอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องความรักเรื่องเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน มุ่งมุ่งมุ่งมั่นสนใจอยู่ณเวลานั้นนะท่านจะสมหวังดังใจหมาย นะครับความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะพลิกชะตาชีวิตนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับมาย้ำมาลุยกันต่อว่ารางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบสองล้านมาเปิดไพ่ดูนะ ต้องหยิบนะสุ่มนะถ้าเจ็ดสิบสองล้านนี่โอเคเลยนะนะครับคลิปนี้ร่ำรวย <laughs> นะผมร่ำรวยนะต้องลุ้นนะเอาใบเนี้ยเอาใบเนี้ยครับเนี่ยนะยื่นมาแล้วนะ นี่หมอซันไม่รู้นะ เจ็ดสิบสองล้าน ไอ้ยาไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ <laughs> เป็นพยาจกแปลว่าไม่ใช่ไม่ดีนะเป็นโอกาสเข้ามาน้อยมากแปลว่าอะไรรางวัลที่เจ็ดสิบสองล้านแทบจะมองไม่เห็นเลยนะผมแต่ว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์เพราะว่าอะไรโอกาสเข้ามาท่านนะครับผมยาจกคือหนึ่ง สอง สามแปลว่าถ้ามีใครยื่นฉลากกินแบ่งให้กับท่าน คว้าไว้ก่อนฉันเอานะครับผมพี่รางวัลที่หนึ่งมาแล้วรางวัลที่หนึ่ง <laughs> นะครับในใจท่านก็บอกกูโดนอีกแล้วงวดนี้ มายัดรางวัลที่หนึ่งให้กับมือพี่อันนี้รางวัลที่หนึ่ง นะครับคนขายลอตเตอรี่เขาจะพูดอย่างนี้ นะครับบอกกับหมอซัน อันนี้มีลูกค้าฝากไว้ มีลูกค้าฝากไว้เป็นรางวัลที่หนึ่งเขาอยากได้เลขนี้มาก หมอซันก็ไปซื้อตอนแรกก็เชื่อโอ้ก็ซื้ออ้าเอาไปกี่ใบสองใบ โอเคเอามานะครับนะครับเลขเลขเลขคู่เอามานะครับผมไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูกเดินไปพรุ่งนี้ใหม่ นี่น้องเนาะนะครับน้อง นี่ มีคนฝากเอาไว้ ฝากไว้อีกแล้วเหรอพี่ เฮ้ยพี่คนนี้นี่ทุกวันเลยนะฝากทุกวัน นะหมอซันก็บ้าจี้เอามาไม่ถูก โอ้ยทีหลังเขาพูดบอกฝากเอาไว้ ไม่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  เลือกเองดีกว่า เลือกเองนะครับเลือกเองดีกว่าสมหวังดังใจหมายนะครับตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับดวงชะตาท่านเช่นเดียวกันนะครับเลือกเลือกสิ่งต่างๆให้ดีนะครับโอกาสเข้ามานะครับใครจะยัดให้กับมือก็คิดให้ดูว่ามันจะใช่หรือเปล่านะครับอย่าไปฟังฟังเชื่อใครง่ายไม่ได้นะครับเชื่อหมอดูง่ายก็ไม่ได้เหมือนกันนะผมนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องควรระแวดระวังตั้งสติให้มั่นตั้งสติให้มั่นนะครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนะครับผมและเรื่องโชคลาภเราก็ต้องมีเสี่ยงกันบ้างนะครับเงินส่วนน้อยไปลงทุนในเสี่ยงมากนะครับลงทุนส่วนส่วนส่วนมากลงไปลงทุนในเสี่ยงน้อยนะครับเป็นคติของหมอซันนะครับใช้เงินร้อยหนึ่งไปลงทุนหวย นะครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใช้เงินมากๆไปลงทุนอะไรที่น้อยที่สุดเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับผมนะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังโอกาสเข้ามาสู่ตัวท่าน นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยังไงเปิดไพ่นะครับโอ้โหเดี๋ยวจะดีเอง นะครับเดี๋ยวจะดีเองนะครับผมไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเก็บเกี่ยวในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ท่านจะได้เก็บเกี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเช่านะถ้ามีมรดกมานะครับมรดกที่ดินอะไรเงี้ยนั่งเก็บค่าเช่าไปเก็บเกี่ยวนะผมถ้าถ้าบอกว่าชาตินี้ไม่มีอ่ะผมเกิดมาก็ต้อยต่ำเลยนะครับไม่มีอะไรดีเลยนะผมไม่มีอะไรแต่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวคนเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่นะครับสิ่งที่ท่านสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวท่านเองนะครับท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองรับทรัพย์รวยโชค สมหวังดังใจหมายไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากดีมากหมอซันชอบไพ่ใบนี้ถึงแม้จะช้านิดหนึ่งช้านิดหนึ่งแต่ว่าค่อยๆเก็บเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่ท่านคอยสะสมนะครับให้เกิดความมั่นคงนะครับตั้งใจให้มั่นนะครับประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง The World เกิดขึ้นเลย The World เกิดขึ้นเลยนะครับสมหวังดังใจหมายแช่มชื่นประสมเร็จราบรื่นนะครับ The World เกิดขึ้นชีวิตจะแปรเปลี่ยนแปรผันไป นะครับผมจะมีโชคลาภเงินทองวาสนา นะครับผมสิ่งดีๆเหมือนกับหล่นลงมาจากฟ้า เทวดาประทานให้แก่ท่าน นะครับผมรับมาแล้วไอ้อย่าอย่าอย่าปฏิเสธอะไรทั้งสิ้นถ้าผู้ใหญ่ให้ นะผู้ใหญ่ให้มารับให้หมดรับให้เยี่ยม นะผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะว่าอะไรเราเชื่อไปตามตำรานะครับสิ่งที่พ่อแม่ให้มาคือขวัญถุงนะครับผมท่านควรที่จะรับให้หมดบางคนปฏิเสธกับสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าอะไรศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่นะครับบอกว่าฉันไม่ต้องการเงินพ่อแม่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแต่ว่าเข้าใจผิดครับสิ่งนั้นคือขวัญถุง นะขวัญถุงนะครับขวัญถุงอย่างเช่น พ่อพ่อแม่หมอซันให้พระพุทธรูปมานะครับหมอซันรับนะ นะครับรับมาเลยองค์นั้นห้าล้านเขาบอกห้าล้านจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ดูลักษณะแล้วนะครับผมนะครับผมโอเคนะครับหมอซันรับมาหมอซันคิดถึงบุญหมอซันเอาไปถวายวัด <laughs> นะครับเขาก็คงตกใจนิดหนึ่งนะ <laughs> ถวายวัดเลยครับ ครับผมโอ้เราเราศิษย์หลวงปู่เราศิษย์หลวงปู่ฤาษีดำนะผมเชื่อเรื่องการถวายพระพุทธรูปมากถวายพระพุทธรูปเพื่อเพื่ออดกรรมนะครับตัดกรรมเขาบอกห้าศอกคือหยุดกรรมทั้งหมดนะครับเราเชื่อไปตามหลวงปู่ฤาษีดำแล้วพระพุทธรูปนี้เป็นสมัยเก่านะครับถ้าหมอซันเอามาเก็บไว้ในบ้านคนเดียวกราบไหว้คนเดียวโอ้โหต้องไม่เกิดไม่เกิดคุณแน่เลยนะครับเอาไปเป็นสาธารณะดีกว่านะครับไปให้คนอื่นกราบไหว้เยอะแยะมากมายดีที่สุดแล้วเอาเป็นพระพุทธรูปที่เก่าๆองค์ใหญ่ๆนะครับผมนะครับผมเอาไปให้คนอื่นดีกว่านะครับถึงแม้จะราคาเท่าไหร่ก็ตามเราเราไม่มองเรื่องราคาแล้วล่ะเราต้องถวายแล้วล่ะนะผมเอาให้คนอื่นกราบไหว้โอ้โหบุญกุศลยิ่งใหญ่แต่ว่าก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าการถวายสิ่งเหล่านี้ก็จะเราก็ต้องไปอยู่ณณที่นั้นนะครับเวลาเราสิ้นไปแล้วเขาพูดอย่างอย่างนั้นนะครับแต่ถามว่าจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบแต่ว่าจะฟังมาจากหลายคนก็เป็นไปตามนั้นนะครับแต่เราเชื่อมั่นครูบาอาจารย์มากที่สุดหลวงปู่ฤาษีดำนั่นเองอาจจะเป็นบุญกุศลที่จะต้องไปหนุนนำไปเป็นเทวดาสถิตอยู่ณองค์พระพุทธรูปอย่างนั้นก็ได้จริงตามที่นะครับครูบาอาจารย์ท่านพูดกัน นะครับผมนะครับแต่เราก็ไม่รู้ นะครับผมแต่เราก็ต้องเห็นกับตาต้องเห็นกับตาเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง The World เกิดขึ้นนะ The World เกิดขึ้นนะครับนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะปีสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบหกนะนะครับผมมาดูท้ายปีปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับและท่านจดเอาไว้นะดูซิว่าแม่นหรือไม่แล้วคอมเมนต์มาบอกบอกหมอซันนิดหนึ่งนะครับแต่ก่อนคอมเมนต์กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นมาเรามาดูกันในท้ายปีสมหวังดังใจหมายหรือไม่นะครับท้ายปีมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมมีการตึงกำลังนะครับหยุดนะครับ หยุดเพื่อจะเอาชนะใครบางคนนะครับเหมือนกันอยู่ดีๆก็เงียบไปเขาก็ตกใจนะเฮ้ยมันมันเป็นอะไรวะ นะปกติมันขี้โวยวายนะเนี่ยนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละนะครับผมท้ายปีท่านจะรู้สึกเป็นคนที่มีอำนาจเป็นอย่างมากนะครับอำนาจวาสนาบังเกิดรับทรัพย์โดยโชคนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงนำโชคเลขเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานก็จะสมหวังดังใจหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหมอซันทำนายครบถ้วนบริบูรณ์นะครับจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับทำนายไปตามไพ่เลย <laughs> ผมทำนายไปตามไพ่นะผมมีนะมีช่วงหนึ่งหมอซันถ้าถ้ามีเรื่องไม่ดีหมอซันก็จะทักขึ้นมาว่ามีคอมเมนต์มาเลยมีคอมเมนต์มาเลยท่านเชื่อหรือไม่ ไม่เอาหนูไม่เอาคำทำนายที่ไม่ดี ถามว่าจริงไหมก็จริงเขาพูดถูกนะเขาพูดถูกเลยนะว่าไม่เอาคำทำนายที่ไม่ดีนะผมเพราะอะไรคำทำนายที่ดีมันมันเหมือนกับปีใหม่อ่ะท่านมีคนอวยพรท่าน นะครับขอให้รวยรวยรวยอ่ะสมหวังขอบคุณนะครับปีใหม่ Happy New Year ใช่ไหมถ้ามีคนขอให้เจ๊งเจ๊งเจ๊งตอน ตอนปีใหม่เป็นยังไงผมเขามาฟังคลิปหมอซันหมอซันต้องดูทางด้านดีก่อนไพ่สามารถดูทางด้านดีและด้านไม่ดีได้เพราะฉะนั้นท่านอย่าบอกว่าหมอซันดูดีทั้งหมดเลยทางทางไม่ดีไม่ดูครับทางไม่ดีไม่ดูดูได้บางคลิปพอพอพอดูทางด้านไม่ดีมาเลยคอมเมนต์รัวๆนะครับผมไม่เอาไม่เอา หมอซันไม่ดูหมอซันแล้วไม่เอาแล้ว โอ้หมอซันไม่ดูทางด้านไม่ดีหมอซันดูรวยรวยเลยเว้ยท่านต้องเข้าใจด้วยแล้วรวยเป็นไปตามนั้นหมอหมอซันไม่ทราบนะแต่เราเชื่อไปตามไพ่ไงเออเราเชื่อไปตามตำราที่กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจจะต้องร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่มันก็ต้องแยกแยะตามเบญจลักษณ์ก็ไปอีกดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นท้ายปีท่านจะสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองและท่านจะมุ่งหน้าโดยที่ไม่มีใครหยุดท่านได้บุญกุศลวาสนานะครับทำสิ่งใดถึงเวลาบุญกำหนด วาสนาถึงเวลากำหนดนะครับเทวดาฟ้าดินก็มาฉุดท่านไม่อยู่นะครับอาจารย์ก็ฟังมาจาก ครูบาอาจารย์ <laughs> นะครับในตำราก็เขียนไว้ดังเทวดาฟ้าดินก็หยุดไม่อยู่นะผมอย่างเช่นหลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะครับนะครับ อาจารย์ของหลวงปู่ฤาษีดำนะครับผมนะครับอันนี้ครูบาอาจารย์ก็กล่าวไว้ไม่ต้องไปขออะไรเยอะ ไม่ต้องไปเบิกอะไรเยอะหรอกนะผมเดี๋ยวถึงเวลาเมื่อไหร่นั่นแหละถ้ามันเป็นข่าวของเองอ่ะมันเป็นข่าวของเองเพราะฉะนั้นข่าวของท่านกำลังจะเข้ามา ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวย นะรวยรวยรวยนะครับรวยฉุดไม่อยู่แล้วนี่ รวยฉุดไม่อยู่แล้วคิงเหรียญเลยนะพระพระพระราชาแห่งเหรียญนะครับผมถือเหรียญมาเริ่มจะรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับพลิกชะตาชีวิตเก็บเงินล้านแล้วเอาไปจ่ายหนี้ให้หมดนะครับจ่ายหนี้หมดเลยติดหนี้กี่สิบล้านจ่ายให้หมดนะครับและเอาเงินทั้งหมดไปเที่ยวรอบโลก <laughs> ไปทำในสิ่งที่ท่านรักนะครับไปไปใช้ให้หมดต้องใช้คำนี้นะไปผลาญให้หมด <laughs> อย่าบอกหมอหมอซันนี่เชียร์ให้หนูใช้ตังค์ให้หมดเหลือเกินนะผมไม่ใช่ครับผม เราใช้ในสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้บ้างนะครับท่านแยกจัดแจงให้ดีดินะครับเออไปไปทำในสิ่งที่สมหวังดังใจหมายเอ้ยเราคิดมาตั้งนานแล้วเราจะเดินทางไปรอบโลกเอ้ยทำไมเราไม่ได้ไปสักทีเพราะว่าอะไรมันติดตรงนี้แหละมันติดเรื่องเงิน ใช่ไหมครับมันติดเรื่องเงินโอ้โหแล้วทั้งชีวิตเราจะติดเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตเราก็ต้องมานั่งสู้กับมันทั้งชีวิตใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นมีน้อยก็ใช้น้อยมีเยอะก็ใช้เยอะสิ <laughs> มีเยอะก็ใช้น้อยนะครับผมมีน้อยก็ใช้น้อยมีเยอะก็ใช้น้อยแต่ว่าน้อยแต่ตรงนี้มันต้องคุ้มค่าที่สุดใช่ไหมครับผมใช่ไหมนะผมคุ้มค่าที่สุดเพียงแค่ซื้อนะครับ โอเลี้ยงสักถุงหนึ่งนะนะครับนะครับเดินก้าวอีกก้าวเดียวนะครับอันนั้น แก้วแก้วละแปดสิบอันนี้สิบห้าบาท นะครับมีน้อยใช้น้อยรวยร้อยล้านก็ถือโอเลี้ยงอร่อยเหมือนกันไหมอร่อยเหมือนกันตื่นเหมือนกันตาสว่างเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นใช้เป็นใช้ถูกจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองพลิกชะตาชีวิตอย่าไปซีเรียสนะครับกับปัญหาต่างๆนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้มองให้เห็นแล้วกันนะครับผมมองให้เห็นโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ